เมื่อนี้วันที่สามสิบ ธันวาคม ปีเก่าคือปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย มื้อนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปี เป็นวันที่ สังคมชาวเล่า กระแสมวลชนของชาวพุทธ ก็ว่าชาวประเทศไทยยังกว้างเดียว ประเทศไทยนี่เขาเฮ็ดอย่างไรก็เฮ็ดนำเขาได้ บ่มีทิฏฐิมานะยึดถือจนเกินไป เขาเฮ็ดต้นคริสต์มาสก็เฮ็ดนำเขาได้ วันนั้นวันนี้ของศาสนาอื่นก็ได้ได้นี่ บ่บ่ยึดถืออะไรนะ หูจักคลี่คลายหูจักปล่อยวาง หูจักเขาหูจักเรา มองแบบนี้ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้มันก็สู่กระแสบ่ได้อย่างนี้นะ บางที่บางประเทศเขาก็มีกฎหมายบังคับไว้เลย เพศจังสันบ่ได้อย่างนี้นะ ตัดขาด ตัดลูกตัดพ่อกันเลยอย่างนี้นะเนี่ย มันสับสนอลหม่านตัว โลกของเฮาเนี่ย ถ้าไปบ่เข้าใจมันก็ บ่เข้าใจ ถ้าเข้าใจโอ้ยไป กูลังคังขอมันยังกระดอกเดียโลกนี่มันเป็นสิละ สี่คนมันคิดคือกันมันทำคือกันก็บ่ได้ จังเลยนะ มันมันมันหังเป็นแนวนี้แหละโลกอันนี้จังเลยนะ มันบ่เป็นแนวอื่นดอกจังเลยนะ คือจังไหนวันที่สามสิบเอ็ดนี่วัน สุดท้ายของปีนี่นะ บ้านนะก็มีการ สวดมนต์ ข้ามปีว่าซั่น หาเรื่องมาเว้าเลยหาเรื่องมาคิดได้ยินว่า นั่น คันมันยึดถือแห้ง บ่ได้เด้ถ้าบ่สวดมนต์ข้ามปีมันผิดเด้ว่าซั่น นี่จังซี่นั่นแหละคือความง่ายนั่นแหละคือหูหัวจริงจังซี่นะ งมง่ายแนวนี้มันสร้างขึ้นเองสมมติบัญญัติแล้วก็ยึดถือไปเองสินะ ไปสวดมนต์เข่าเข่าดาวเออดีอยู่ไปเข่าดาว <laughs> ยี่ไก่พากันไปเข่าซะเข่าดาว มันอยู่สูงเนี่ยมันดีเด่น ไปเข่าดาว <laughs> ก็ว่าเป็นนั้นว่าเขาเห็นน้ำกัน จะว่าไปเข่าดาวบ่หมูแรงนี่ใช่ไหมนะ <laughs> เข่าดาวอย่างนอกบ้านเนี่ยโอ้มันข้ามปีต่อสันสวดมนต์ ไปสวดมนต์อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาวัน มันข้ามปีข้ามว่างไหนล่ะข้ามว่างหกทุ่มที่มันก็เปลี่ยนเป็นมือใหม่ไปแล้ว แม่เขาว่า มือนั้นมันหมูจักน้ำไปหมูจักตีนน้ำไป มันหมูจักหอดว่าปีว่าเดือนวันมันก็หมูจักได้ ตัวมันเองนั้นมันหมูจัก คนไปสมมติคนไปบัญญัติเอา ไปท่วงติงเอา ไปยึดถือเอาอย่างนี้นะ นี่น้ำมามันต้องจังสี่แม่มันจังบ่งมงาย มันต้องจังบ่อึมครึมจังบ่จังบ่มืดจังบ่ดำอะไรนะ ให้มันโหอย่างนั้นชัดเจนด้วย ได้ยินบ่ ได้ยินบ่นี่ถามไปยังถามเพื่อว่าเจ้าได้ยินบ่แล้วค่อยเว้าอยู่เดียวนี่จังซี่นะ ก็เลยถามย้ำเข้าไปว่าได้ยินบ่ นั่นแหละจังนั้นก็จังซี่แล้วคือจะได้ มันเองภาษาหลวงพ่อมันเองคนเองหมู่จัก สังเกตมาโดนแล้วบ่รู้จักบ่เข้าใจ เข้าใจได้ยากภาษาหลวงพ่อชีวิตหลวงพ่อนี่เป็นคนแปลกหมู่ก็ยังว่า เข้าใจบ่ได้ดอกคนระดับสำนึกนี่เข้าใจบ่ได้ คนจังใดจังเข้าใจคนระดับพอปานนึงนี่จังเข้าใจ <laughs> จังเข้าใจได้ <laughs> แต่ว่าคนซ้ำหนึ่งนี่เข้าใจว่าได้เข้าใจว่า นั่นตัวก็ยังซั่น <laughs> โอ้เรื่องคอยดอกคันคนพอปานนึงนี่จังซี่นะ <laughs> เป็นเองมันคอยสัง เจ้าใดไม่ใส่เขาบอกเนี่ยเฮ้ยคอยสังเกต
เป็นสัญญาณ
นี่มันมาแล้ววันนี้มันเต้นไปเต้นมาเลย ไปเข่าดาววะ อย่างเอาเข่าดาวเข่าดาว อ่องอย่างเดียว นี่เห็นไหมมันก็คิดแปลงคนเรา ไปยังคิดโอ้ยทางหอมต่อไปลำไรน้ำมัน เดี๋ยวมันก็ตายดอกว่าซั่น <laughs> เอาที่นอ เอาความตายเนี่ยไปข่มขู่มัน <laughs> มันเก่งลงไปเดี๋ยว เนี่ยมาหย่อมายันคนนะว่าซั่น บ่ได้หย่อได้ยันไปได้คอยเอาตามธรรมะอะไร มันก็ตายดี ธรรมะคือจริงนะธรรมะคือความเป็นจริง ให้มันเก่งลงไปมันไปเข้าอยู่ในดาวเดี๋ยวมันก็ตาย เห็นบ่ ธรรมะต้องมองอย่างนี้ตัวจังบ่งมงาย จังบ่หลงมันจังแก่งจังป้างจังป้างไป กินแซ่บแล้วก็ตาย กินอิ่มก็ตาย นอนหลับก็ตายนอนบ่หลับก็ตายอย่างนี้นะ อันที่เอาความตายมาเป็นหลักเป็นประเด็นก็ใช่ไหม รวยมันก็ตายอย่างมึงว่าบ่เสีย มันมีสามีมาภรรยามันก็ตายแต่บ่เสียลองมึงได้ ผู้ผู้บ่มีสามีบ่มีภรรยามันก็ตายคือกัน บ่อยู่หรอกเห็นบ่ นี่ถ้าเอาคำว่าตาย ความจริงอยู่สิ คนทั้งหลายมันรับบ่ได้เอ้ยก็มันรับบ่ได้ก็เพราะมันคิด มันบ่มันบ่มีหัวคิดว่าซั่น เห็นบ่ หวยบ่ปันมันเขารับบ่ได้เลยว่า รับบ่ได้ก็เพราะว่ามันบ่มีหัวคิดถือมันบ่คิดเบิ่งจังซี่เห็นบ่ ถ้ามีหัวคิดมันต้องรับได้ ก็ต้องโหวันทุกซอกทุกมุมตัวจังได๋ โหเฮ็ดหยังล่ะว่าซั่น โอ้ยมันบ่มีแนวเฮ็ดแต่บ่ฮู้ว่าซั่น ฮู้เพื่อให้มันมีงานทำเข้าใจบ่ งานคือหยังงานคือฮู้นี่แหล้ว ฮู้ว่ามันเป็นจังซั่นฮู้ว่ามันเป็น ฮู้ว่าคนเกิดมามันตายทุกคนจังซี่นะฮู้จริงตามความเป็นจริง คันบ่ฮู้แนวนี้ มันเป็นหยังมันก็ยังบ่ฮู้ มันบ่เรียนมันบ่ศึกษามันบ่ฟัง บ่ฟังเทศน์บ่ฟังธรรม บ่เข้าวัดจำศีลฟังธรรมมันสิฮู้หยังจังซี่นะมันก็จังซั่น มันบ่ เพราะเพราะฉะนั้นเขาว่า รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามว่าซั่น ความฮู้บ่ได้ใส่ บ่ได้เอาแบกใส่บ่าได้ว่าซั่นบ่คือโดนฟืน โดนฟืนเนี่ยมัน มันยังได้แบกได้หามได้หิ้วได้ถือจังซี่นะ ความรู้เนี่ยมันบ่ได้ แบกใส่บ่าไว้ดอก บ่เทินหัวไว้บ่หนักหัวเจ้าดอกบ่หนักบ่าเจ้าดอกความรู้นี่ว่าซั่น มันเป็นนามธรรมบ่บ่เป็นรูปธรรมมาสิ ใช่ไหมรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามก็ว่าได้ยินบ่ เคยได้ยินอยู่แม่นบ่ นั่นแล้วก็ยังซั่น บ่หนักเท่าน้อความรู้มันบ่หนักว่าซั่น มันหนักแต่กายนี่แหละรูปนี่ หนักรูปมาสินะ ความรู้เป็นน้ำมันบ่มีตัวมีตนว่าซั่นนะ มองก็บ่เห็นจับเอามือจับใบก็บ่ได้ ถ่ายรูปก็บ่ติดจังซี่นะ <laughs> น้ำเนี่ย เขามันก็บ่กินเด้ ฟังฟังแล้วบ่ได้ คือใจสิใจนี่เขาบ่กินเด้ น้ำก็บ่กิน ตำบักหุ่งมันก็บ่กินแจ่วมันก็บ่กิน เจอะเจมันก็บ่กินบ่เป็นเจมันก็บ่กิน <laughs> อีหยังล่ะใจนั่น เห็นใจกินข้าวบ่ อ่าที่ตอบว่าไง เห็นเคยเห็นใจกินข้าวบ่ นั่นตอบบ่ได้เลยบ่รู้จัก นี่คือคนหมู่จักซื่อๆที่ตอบแบบไรเนาะ <laughs> นี่แหละคนบ่จักใจ โอ้โยเว้าฟ้าฟ้าเว้าจอดจอดบ่บอดกะหานเขาว่า ว่าจอดจอดอยู่แต่บ่ฮู้เด้เว้าแต่ปากซื่อๆสินะ อันทานรวบหลังบ่ฮู้จักเด้มิดจริงๆใจกินข้าวเป็นบ่สินี่ถาม เออ ใจร้อนเป็นบ่ใจหนาวเป็นบ่สิ บ่เป็นบ่มันหน้าที่ของมัน ใจมันกินข้าวบ่เป็นบ่เป็นกินน้ำก็บ่เป็นจังซี่นะ เป็นหยังมันจึงกินบ่เป็นมันเป็นใจอย่างว่าซั่น มันมันบ่มันหน้าที่ของมันมันเฮ็ดบ่ได้ดอกเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดเป็นแต่รู้นี่ใจ นั่นคือหน้าที่ของใจคือรู้ คอยทำได้คือรู้สิ่งคอยทำได้นอกนั้นคอยทำบ่ได้ อย่ามาบอกคอยไปทำเลยอย่างนี้นะ อย่ามาเอิ้นคอยไปกินข้าวนำมาเด้อกินข้าวว่าซั่นเอ้ย ว่าเอ้ยเอิ้นใจไปกินข้าว หาอีสานนี่มันคือโง่แท้ว่าซั่นโง่แท้ปัญญาอ่อนแท้ว่าซั่นแม่นบ่ นั่นตัว เอิ้นใจไปกินข้าว มาเด้อแต่งพระข้าวแล้วมาเด้อว่าซั่นมากินข้าวนำกันว่าซั่น <laughs> อย่างโง่โลดใจมันกินบ่เป็นเข้าใจบ่ กินเป็นแต่คน คนคือรูปธรรมนี่โอ้ยกินเป็น นี่เข้าใจมันถูกต้องรู้มันถูกต้องซะมันจะบ่หลงงมงาย ใช่บ่ มันยังสมเกียรติสมศักดิ์ศรีของความเป็นชาวพุทธจังซี่เลย สมเกียรติสมศักดิ์ศรีของความเป็นผู้เข้าวัดจำศีลภาวนาจังซี่ตัว คันบ่สมแล้วบ่สมเกียรติบ่สมศักดิ์ศรีซั่น คันบ่ฮู้ซำนี่บ่ฮู้จังซี่นะ แม่นบ่ ตัว ใจมัน มันทำได้แต่หูเลย คือยังว่าซั่นเปรียบเทียบ คือเกลือนี่มันทำได้แต่เข้มมาเสียนะเสกข่อยเสกก็ขมบ่ได้ข่อยเฮ็ดบ่เป็นว่าซั่นนะหันไปถามเกลือสมมติว่า เกลือ ขมแท่นเกลือข้อให้กูกูให้กูเนี่ยนะบ่ได้บ่ได้อย่ามาส่วนข่อย ข่อยเฮ็ดได้อย่างเดียว เสกข่อยขมน่ะบ่ได้เสกข่อยเปรี้ยวบ่ได้ ข่อยเฮ็ดได้อย่างเดียวคือเข้มว่าซั่นกันไปตามใจมันจะตอบแล้วนี่ แม่นบ่ นั่นตัว ใจคือกันมันมีหน้าที่หูอย่างเดียว นี่ คือคิดเบิ่งที่เราว่าคิดจะเฝ้าเสือคอยว่าสิเจ้าจะเฝ้าเสือ เจ้าเสือเจ้างมง่ายแล้วคือนะคิดเบิ่งซะก่อนคือแล้ว เจ้าเสือโลดนี่เจ้าปัญญาอ่อนแล้ว เจ้าเสือโลดนี่เจ้าโง่แล้วเจ้าบ่ฉลาดดอกจังซี่เนี่ยเว้าจังซี่ได้บ่ เว้าได้ก็ฟังได้ฟังได้แล้วเข้าใจบ่เนี่ย เมื่ออย่างนั้นตัว เกลือ มันมีหน้าที่เข้ม ข่อยเฮ็ดแนวอื่นบ่เป็นอย่างนี้นะ เมื่อเจ้าคือโง่แท้บ่เจ้าเองเจ้าต่างหากโง่ว่าซั่นผมพอพอบ่ฮู้ บ่จักหน้าที่ของข่อยว่าซั่น หน้าที่ของข่อยคือเข้มเจ้าเพิ่นบ่ฮู้ซ้ำเจ้าเพิ่นที่โง่จังซี่ ก็ได้ตัวแม่นบ่ เจ้าบ่ฉลาดเจ้าบ่มีความรู้เพียงพอที่จะเข้าใจข่อยได้เจ้าเข้าใจข่อยบ่ได้เจ้าได้โง่ เอาแม่นบ่ คิดที่ละหัวนี่คือคิดแล้วบ่ เออนั่นแหละฟังไปนำคิดไปนำแต่ฟังเทศ แต่มันไปถึงไม่ถึงกระแสนำกัน ฟังเทศนั่งหลับตาง่วงนอนเด้อ หุ่นนั่น กระแสมันเป็นนั่นเป็นน้ำกระแส เอาว่าผมบอกผู้ตื่นไปหาบางรถ ที่แต่มันนั่งหลับตา เห็นบ่ เทศมู่หน่อยมู่หลายเทศของเว้นขึ้น เทศเทศงานศพงานผีตายกระทั่งมันก็ยังคือกันเบิด เอาอย่างไรเรือนบ่ได้อย่างไร คันง่วงนอนไว้น้ำกินข้าวไว้น้ำสิได้บ่ นั่นมันโง่หน่อยเห็นบ่มันโง่ นั่งหลับตาโง่เขาบอกให้นั่งหลับตากับเสื้อโหลดโง่ เฮ้ยโง่เอ้ยอะไรนะ ก็คันเก่งหลายกะ คันบ่แม่นของข่อยคันเจ้าเก่งก็ข่อย คันข่อยเว้าผิดก็ลองมึงที่ย่ำเจ้ากินข้าวเจ้าก็หลับตาแล้วก็ง่วงนอนไว้เนาะ จังซี่มีบ่ โอ้ย เป็นมึงโง่เอ้ยเท่านี้มึงก็บ่จักมึงเก่งจังปังอยู่ นั่นตัว กินข้าวได้เขาทอนย้อนมื่นตาแม่นบ่โง่เอ้ยจังซี่ตัวเด้อ เอามันจะจะจริงๆไงมันถึงดึงเลยเลยคิดทำแมคโคร แล้วมันก็โมงจากที่เสียแมคโครมาสูว่าซั่น เงี้ยมันจึบลงบาดแล้วมุนเนี่ยรถ งวยตึงลงมุนแม่นบ่ เพียงแค่แห้งแต่โอ้ยมันโง่ เฮ็ดให้มันฉลาด จังซี่นะ โอ้ปานนั้นบ่โอ้ยปานนั้นเลยว่าซั่นบ่ทำนึง บ่ธรรมดาเลย <laughs> ผิดธรรมดาอยู่หลายเติบอยู่ ซั่นตัว เพราะฉะนั้นมาศึกษาเรื่องมันนี่คันศึกษาสิเรื่องมันเป็นภายนอกซ้ำอย่างนี้นะ ปีใหม่ไปเขาดาวสิมันเป็นภายนอกซ้ำเป็นของกุยกุยซ้ำจังสินะ มันก็โม่เข้าใจอยู่จักสิจักสิเอาหยังมาสอนมันจังสินะ <laughs> ปีใหม่ว่าซั่นมันบ่จักซ้ำว่ากูเป็นปีหรือกูเป็นเดือนเห็นบ่ มันบ่จัก มีแต่มนุษย์นี่ล่ะ ไปว่าเอา สร้าง ความคิดขึ้นมาแล้วก็คิดไปแล้วก็ว่าเอาพากันว่าเอา พา พากันเขียนไว้พากันบันทึกไว้ว่าซั่น <laughs> นี่วัน อาทิตย์นะซั่นจังซี่มันก็ว่าเอามนุษย์ได้ว่า วันวันอาทิตย์เองนะมันโมจากที่เลยมันโมจาก คนนี่ไปบงการ ไปสี่คุณไปให้คุณมันไปให้โทษมัน ไปให้ซื้อมันอย่างนี้นะคนไปเด้ มันมู่ตัวเราว่ามันเป็นวันอาทิตย์มันบ่ฮู้ตัวว่ามันเป็นวันจันทร์ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นี่มันบ่ฮู้ทีบเลยฉะนั้นตัวมันเองนะมันบ่ฮู้ทีบ มีแต่คนนี่ไป กดดันเขาไปสมมุติให้เขา ไปแต่งตั้งให้เขาอย่างนี้นะ นั่นบ่ นี่เขาเขาบอกแต่มันเป็นแปลนมันก็คักมันจึงเห็นไว้มันจึงคิดมันจึงจะคิดหัวคิดนี่เห็นตัว มันได้ไม่แต่หัวเสื้ออะไร โอ้ยังก็เสื้อโอ้เสื้อเอา ไม่หัวคิด เห็นบ่ ถ้าบ่เสื้อเอามันบ่สูบยาหรอกบ่พากันสูบยาแม่นบ่ มันเสื้อเอามันเสื้อมูเสื้อคนอื่น เห็นก็สูบมันก็สูบน้ำนี่ มันไม่หัวคิด มันเอาหัวคิดผู้อื่นผลมาใส่ ถ้ามันไม่หัวคิดมันก็คิดเบื้องตัวว่า ยานี่มันจำเป็นอย่างกับร่างกาย ขาดยาขาดสูบยาว่าได้ว่าตายเราว่า สักว่าปับลงเดียวนั้นนี่เรานี่มันบ่คิดเลยมันบ่มีหัวคิดเข้าใจว่า แล้วคนบ่มีหัวคิดมันยืมหัวผู้อื่นผลมาใส่ มียืมยังไงอยู่มันเป็นหลักที่เขาโมยเอามันไปขัด คดโกงเอาหัวผู้อื่นมาใส่ มันจึงสูบยามันจึงกินยาบ้าอย่างนี้นะ เข้าใจว่า หัวฮะแกงยังปังอยู่ปานนี้ยังบ่เข้าใจ พอจะ กันสิว่าซื้อหนึ่งมันเป็นยังไง มันเป็นยังสูบยาโอ้ยมันโง่ว่าซั่น มันยังไม่ยังยังไปกินยาบ้าโอ้ยมันโง่ยังสิก็ได้แม่นบ่ มันปัญญาอ่อนบ่จักขีบจักแดน ห่วย มันคือว่าเขาบ่ได้ว่าเขาคอยว่าธรรมะคอยเทศธรรมะตัว เจ้ายังบ่ฮู้จักอยู่อีกบ่ด่าอยู่ปานนี้ยังบ่จักบ่ ยังไปว่าคอยไปว่าให้เขาอีกเขาบ่ได้ว่าให้ไผ เขาว่าว่าตามธรรมตามวินัยตามความเป็นจริง ความเป็นจริงคนสูบยามีบ่เอ้า มีบ่ มีอยู่แม่นบ่ เนี่ยคอยว่าตามเป็นจริงตัวบัดนี้ เนี่ย ข้าสันเจ้าเห็นควายสูบยาบ่ ควายสูบยาเห็นบ่ บ่เห็นแม่นวะ น่ะจังซี่ นี่คอยก็ว่าตามความเป็นจริงควายมันบ่สูบยา มันสูบแต่คนนี่จังซี่นะ คอยบ่เว้าจริงบ่บัดนี้ คอยบ่เว้าแจ้งเว้าขาวบ่ อืมคอยปิดบังอิหยัง คอยคิดคดทรยศอิหยัง ถามมา ดอก ธรรมะที่ต้องคือความจริงตามเป็นจริงเว้าความจริงสู่กันฟัง บนให้ไผบนด่าไผบนตำหนิไผจังซี่ตัว ไปตำหนิเขาผู้นั้นผู้นี้โอ้ย โง่เอ้ยไปว่าบ่ได้ตำหนิก็เทศธรรมะว่าตัวเด้อ เอาละพ่อเอวัง
สาธุ